นี่กำลังทำอะไรฮะ
เผยเผยสูตรไม่ได้
โอ้โหเปิดเผยสุดโอ้โหดูโอ้โห นี่ครับนี่นี่ นี่ต้องจับเส้นก่อนนะฮะ ให้เส้นมันคลาย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไงฮะโอ้โหรูปลายรูปลาย เคลียร์ตูนหน่อยเคลียร์ตูนหน่อยมันจะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้เชฟหมี ยากันยุง ยากันยุงมา ตอนนี้เป็นเวลา จะหกโมงแล้วฮะ
วิถีแห่งแสงไฟ
วิถีแห่งแสงไฟตอนนี้สมาชิกมาเพิ่มครับหนึ่งคัน แล้วเดี๋ยวจะตามมาอีกสอง ยังไงฮะ เราจะทำการเอาเบียร์นี่ใช่ไหมครับ
ลอกฉลากด้วยลอกฉลาก
ลอกฉลากด้วย เปิดหนึ่งขวดแล้วก็ เทให้หมดแล้วเทไปทางไหนวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปทำ ที่ตั้งไก่ก่อนครับไก่อบฟาง ตอนนี้ไก่อบฟางเราก็ได้เสร็จสิ้นพิธีกรรมทางศาสนาเรียบร้อยครับประชุมเพลิงเสร็จเรียบร้อย เราจะทำการเปิดดูภายใน
ไอ้มุกไก่อบฟางแม่งเล่นได้ทุกปีนะ เล่นได้ไม่เบื่อเลย
<laughs>
โคตรชอบเลยว่ะ
ไปครับไปครับไปครับ ตอนนี้เรากำลังเอ่อเปิดหน้าดินทั้งสี่ทิศ แล้ว บริกรรมคาถา
คนรอดูเดี๋ยวคนรอดู
อ่า โอ้ ลุ้นอย่างใจจดใจจ่อฮะอันนี้เป็นการจูนไฟ ครั้งที่หนึ่ง โดย เชฟหมี นั่นแน่โอ้แล้วมึงไม่เอาอันยาวๆมาหนี
เอ้ย
ทำนาลำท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 ำว้าวโหเป็นไง สุดยอดข้างในมันสุกปะเนี่ย
ถูก
โอ้เป็นไงสีดีเลยฮะ สีสวยสดงดงามเลยฮะ เฮ้ยแต่กูว่าต้องต้องต้องใส่ไฟเพิ่มอีกสักรอบนึง
เอ้ยหรือว่าอีกหน่อย
อีกหน่อยว่ามันตรงนี้ไม่ค่อยสุกอะไร
อ่ะเอาอีกหน่อยนะ
เออเอาอีกหน่อยนะฮะ เอาดีๆนะเห็นรอยเดิมป่ะรอยเดิม อ่าโอเค ขยับอ่า อ่าทำการกบใหม่ครับกบใหม่ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน อบฟาง
อิเละ
ตรงๆนะตรงๆนะ พัมพาลำพัมโอ้ย ยังชำ บอกเลยฮะไก่อบฟางโดย เชฟหมี เป็นไงฮะเป็นไงฮะ อี หอมนุ่ม
ไม่แห้งมันเหนียวดิ
หนวดเนี่ยเขาให้ยืมมันเนี่ยแต่จะเข้าเต็นท์เราได้เปล่า
กูกินเองก็ได้วะ อุ้ยไก่อย่างนุ่มบอกเลยอุ้ย
หมีอร่อยมาก ก็ดูดิแค่พี่เขาไปวิ่งไล่เขาออกจากอันนี้
อือหือ นุ่มจัด อืม
มีไฟนี่มานะเว้ย
โคตรเฟี้ยว
ไฟที่มันเป็นไอ้เนี่ย
อือหือ
ไฟสีแดงเดี๋ยว
อืมนะฮะ
ไม่เอาไก่เหรอ ตักให้มา
อือหือโคตรเฟี้ยว เชฟครับ ครับ คือตัวแรกจูนไปทีเดียวติดเลยฮะ
จูนง่ายรอบนี้จูนง่าย
จูนง่ายเลยฮะโอ้โหเชฟนี่มือแม่นนะ เชฟกะเวลาดีมากเลยนะ
เดี๋ยวตัวที่สองเฟี้ยว
เราว่า อันนี้มันจะ รุนแรงไหม <laughs> กลัวไหม้แน่เลยวะ
ทอดเลยอ่ะ ไป
นายพรานกูเล่นแล้ว เจ๊หมีถึงก็เดินหนีเลยนะ อ๋อมาดูหมูมาดูหมู เรากำลังจะไปรื้อไก่ตัวที่สองโดยเชฟหม่องฮะ
ฟางรอบๆนี้ออกก่อน
แม่พันหม่องฝีมือดีเหมือนกันนะเนี่ย
ยอดเลยว่ะอาจารย์
ตอนแรกกูนึกว่าจะแดกไม่ได้ ไอ้เหี้ยพวกล่อใส่ไฟซะโอ้โหเป็นไงสีโอ้โห
โอ้
ไหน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 วนวนวนดูหน่อยวนดูเอา
ยิ้มให้มึงด้วย
โอ้โหเป็นไง
ไก่ยิ้ม
โอ้ยระวังโดนนะนั่นร้อนนะ
ไก่ยิ้มไก่ยิ้มไก่ยิ้ม
โอ้โห
ตอนแรกนึกว่าฝีมือพันหม่องจะใช้ไม่ได้
อ่า
ไปเติมไฟเติมไฟ
โอ้ย
ไก่หัวควาย
นี่ไอ้นี่หน่อย สปอนเซอร์ต้องมาแล้วล่ะ สปอนเซอร์ลี
โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เฮ้ย
เสียวมือกูอ่ะเสียวมือคนถ่ายอ่ะ
รอได้ไหมหมาเลยเย้ย
ถ่ายเมื่อกี้
อาจารย์
มันนักแรกไก่
อันนี้เชฟหมี
ให้ต่อเป็นพิธีกรหน่อย
โอ้โห นายพรานด้านหลังครับ
อันไหนนู่นในพานอยู่นู่น ในพานอยู่นู่น จำหน่ายหนึ่งฮะ สภาพตอนนี้ปิ้งไข่กินกันแล้วฮะ ช่วงดึกฮะช่วงดึก ปิ้งไข่นะฮะ เป็นไงบ้างครับ ไปแล้ว ปล่อยให้มันตายอย่างสงบฮะ โอ้โห เจ็ดโมงกว่าเช้าแล้วนะครับ สภาพเละเทะ นี่เก็บแล้วฮะเก็บแล้ว เก็บเรียบร้อย นี่เดี๋ยวเราจะทำการดริปกาแฟฮะ ตรงนี้ตรงนี้ โอเคตรงนี้ตรงนี้ นี่เราจะดริปกาแฟ เออ นี่นี่อันนี้อันนี้ นี่ นิคารากัว เป็น washed process ขอแบ่งจากร้าน Mood and Tone มาฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะขึ้น ชื่อให้ตรงนี้ฮะ สปอนเซอร์เรา กับอีกตัวหนึ่ง ขอแบ่งคุณหมอมาเมื่อวานนี้ เป็นเอธิโอเปีย มาจิ